ผลิตเจ็ดวิ มันลุมว่ะ ตะวันตะวันตะวันดูฟอร์เรนนี่เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนไม่ธรรมดาบอกแล้วเขาคือ offlane โอ้ยเกือบตายแล้ววะ อะไรของมันวะ โอ้โหดูน่าจะมีนะน่าจะมีของแท้นะ โดนดิ มาดิ นานนะจริงๆแล้วนะ บ้านกันแล้ว โอ้ย เอาดิเอาดิรอดยากบอกเลยว่ารอดยาก ใครตีป้อม เฮ้ยเฮ้ยกูตายได้ไงวะแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยมันเป็นอะไรไม่ตายอ่ะ โกงอ่ะอยู่ในบ่ออ่ะ
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยและหุสแกง กดไปที่ใต้ description และคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เรื่องมาทำไมเนี่ยโอ้ย ไซซีชาลอตอันดับหนึ่งไปห้า มันลุมว่ะ ตะวันตะวันตะวันดูฟอร์เรนนี่เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนไม่ธรรมดาบอกแล้วเขาคือ offlane ตัว main offlane นี่คือผมว่าเล่นได้หมดนะชงฉีฟอลลงฟอลลอยนะผมเล่นได้หมดเลยนะผมเอาเรื่อง เฮ้ย หรือว่านี่คือน่าจะมีเหรอ ใช่น่าจะมีอีกแล้วเหรอชะนีมีหลายรหัสจังวะ จะมีแล้วน้องเออ ไม่น่าชมเลยคุยกับลากมุ่ง ดาร์คซิมาจะเกิดแล้วเฮ้ยไม่ใช่ดาร์กดาร์กแปด บวกปะนะบวกปะนะใจเย็นเด้อดันคลิปก่อนเด้อ เราจะเอาดาวทุกคนเดี๋ยวเราต้องเคลียร์นี่ก่อนเนาะ โอ้ยเกือบตายแล้ววะ อะไรของมันวะ เอาดิมาดิ โอ้ชิต เอาเรื่องกิน โอ้โหดูน่าจะมีนะน่าจะมีของแท้ละ โดนดิ มาดิ ดาวจะเกิดแล้วไปเอาดาวดีกว่า กดแต่ไอดีงานใช่อะไปกดยังไงให้เจอไอดีงานวะกดกดห้าเหรอใช่ปะถ้ากดห้าเจอบ่อยนะบอกเลยว่าเอาเรื่องแต่ว่าผมไม่เคยเจอไอดีงานนะเพราะว่าผมอะคือไอดีงานยังไงล่ะ ผมชิวๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเหรอ ที่กูมีผนิตไปทำไมที่อะไรวะเนี่ย ช่วยกูด้วยโอเค หลังเมื่อกี้คือเกงหลังติดบ่อแล้วนะทุกคน ผมผมอากดไอดีงานใช่เหรอ อ๋อปั๊มแรงเหรอหมอนี่รายได้ดีปะ คุ้มแม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปปะ เกมหนึ่งก็เล่นนานอยู่นะไต่กอนี่เล่นเป็นร้อยไม่ใช่เหรอ เกมผมยากอยู่เนาะ แปดนาทีจบใช่เหรอ ไล่ดีหนึ่งนี่กดกี่เกมอะ มันมันคุ้มปะล่ะมันได้คุ้มปะล่ะนี่ถามแบบความรู้นะบอมแตกแล้วแต่ว่าผมก็จะตุยแล้วเหมือนกัน กำลังดันคีปมาจ้าใจเย็น ดันคีปก่อนเด้ออย่าเพิ่งบวกเด้ออยากมีส่วนร่วมในใจเธอตอนเนี้ย จบด้วยที่ผมเลยขอร้องล่ะ อย่าเป็นพระเอกในหัวใจเธอรายได้ดีมันคุ้มไหมล่ะมันนานนะจริงๆแล้วนะ บ้านกันแล้ว เอาเว้ย เอาดิเอาดิรอดยากบอกเลยว่ารอดยาก ใครตีป้อม เฮ้ยเฮ้ยกูตายได้ไงวะแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยมันเป็นอะไรไม่ตายอ่ะโกงอ่ะอยู่ในบ่ออ่ะไอ้แม่ง กดไปคอนก็สองร้อยถึงสี่ร้อยถ้าไททันถูกกว่านี้ถ้ารีแรงวันแรกห้าร้อย โหห้าร้อยเหรอเดี๋ยวนะ กดไดไปคอน ถ้าต่อวันเหรอโหวันเดียวถ้าวันเดียวได้ก็ดีนะ นั่งเล่นเกมชิวๆ เออก็ถือว่ารายได้ดีนะครับผม นั่งเล่นเกมแบบแต่ต้องต้องมีทีม แต่ว่าก็ต้องมีคนใช้บริการเยอะไม่งั้นก็ทำไม่ได้ปะ แต่หนูตีป้อมอยู่คนเดียว <laughs> ต้นซีมันตึงจริงครับผม เอาเรื่อง <coughs> โอ้โห น่าจะมีว่ะ กดวันละห้าหกไอดีกดตั้งคืนโอ้โหเนี่ย